ดาบหนึ่งเล่มหรือด้ามวะ
หนึ่งคันแล้ว
เดี๋ยวนะไอ้เชือกไม้แคะหูใช้เป็นเล่ม ดาบมันต้องยิ่งใหญ่กว่ามันต้องเป็นด้าม แม่งดาบกูมีค่าเท่าไม้แคะหู
สวัสดีครับผมผมเอฟตีนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณกล้วยกับคุณน็อตอีกแล้วสวัสดีสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เราเราแบบฟอร์ม drop ไปนะรู้ตัวไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้ drop ใส่ F นี่
โอ้ย
เรา drop หรือพี่เอฟ drop นะ
โอ้ย
เออ
ยังไงนะ
พี่ F น่า F F น่าจะ drop นะเอาตรงๆอ่ะเห็นยอดวิวก็แบบแตกหลายอันด้วย
อย่าว่าเอฟ <laughs> เอาเป็นว่านะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันอีกแล้วกับในหน้าจอคุณน็อตคุณกล้วยนะฮะและวันนี้เราอยู่กับคนไทยหรือปล่าวสอง
มันมาแล้วเหรอเกมนะ
ไอ้คิดก็คนลุก
<laughs> คือตอนแรกอะไม่คิดว่าจะมีเกมนี้นะเพราะว่าแบบคิดว่าน่าจะจบตั้งแต่เกมที่แล้วอะแต่น้องบอกมาว่าพี่มันมี part สองมาแล้วพี่ลองไปเล่นดูสิก็เลยต้องมาอัดอะไม่ได้อะนะครั้งที่เราใครชนะไปไว้เกมคนไทยหรือปล่าวเนี่ย
กล้วยเองแหละ
ใช่เหรอคือยังไม่รู้เลยนะว่าว่าแบบข้างในเนี่ยมันคืออะไรลักษณะนามมันบอกแค่เนี้ยแล้วเป็นธงชาติไทยอีกแล้ว
งั้นผมขอเปิด Google กันพี่เราต้องใส่ความรู้แล้วล่ะ
เอ้ยไม่ต้องแล้วก็ลักษณะนามนั่นแหละแบบเป็นอันเป็นชิ้นอะไรอย่างนี้หรือปล่าว
ลัก
เอาตามตรงว่าผมไม่รู้มันหมายความว่าอะไรวะพี่
ลักษณะน้
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าโอเคคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ำก่อนเข้าเกมทำไมเราไม่ให้ความรู้เรื่องลักษณะนามก่อนนะ
ก็กูไม่รู
อ๋อพี่ผมท้ราบแล้ว
ฮะ
เหมือนไอ้นี่ยักษ์ทูตผีปีศาจอะไรอย่างงี้ก็ใช้แบบเป็นตนว่าไปประมาณนี้
อ๋อ โอเคโอเคโอเคอันนี้คือได้ความรู้เลยนะได้ความรู้ก่อนเริ่มแล้วกูถอดแว่นเลยขี้เกียจใส่ละ <laughs> มา
เหมือนจะฉลาดอะใส่แว่นไม่ <laughs> ช่วยอะไรเลย
<laughs> มาเริ่มเลยใครเริ่มก่อน F not กล้วยเรียงนี้เลยนะป่ะจากเย็บผ้าหนึ่งจากคันเครื่องอัน หูเฮ้ยมีเวลาด้วยสายบนมึงเห็นไหมเฮ้ยโดย part สองมันโหดกว่าเดิมวะจากเย็บผ้า
มัน
หนึ่งเครื่อง จากเย็บผ้าหนึ่งคัน
ฮะ
ฮะ โอ้โห ขนลุกดีแล้วที่ถอดแว่นถ้าใส่แว่นนี่แบบอับอาย
จริงเหรอจากเย็บผ้าหนึ่งคันจริงเหรอ
เอามันมันใช้ไปที่ถีบป่ะพี่เลยแบบหนึ่งคันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เมื่อก่อน
โอ้ กูว่ามึงมั่วกูว่ามึงมั่ว
ใช่ใช่พี่
อ่ะกดอะเด้อยุ้งฮะมันคืออะไรวะ
ยุงไง
ยุ่ง <laughs> ยุ่ง
ยุง
น่าจะเรียกว่าฉางปะ หนึ่งหาหนึ่งหลัง
พี่เอางี้ก่อนไอ้ยุงยุงอะไรเนี่ยมันคืออะไรพี่
ครับ
อ๋อมันแบบเหมือนเก็บข้าวเลยนะ
ยุงข้าวปะ อ๋อ
อ๋อ
เมื่อกี้นอนนึกถึงไอ้ไอ้ที่แบบกลางนอนตอนเด็กกันยุงอ่ะ
เออเออกูคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
มุงเนี่ยพี่อันนี้เล่นมุกกันมาเนี่ย
อ่ะโอเคไปอันต่อไปเลยเชิญคุณกล้วยครับ
ปากแกว
ซึง
ซึ่ง
ซึง
ซึ่ง
ซึ้งหรือปล่าว
เครื่องดนตรีอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่ามันหนึ่งหลังเหรอเป็นโนหนึ่งหลังงี้ป่ะ
เร็วเร็วเร็วแปดแล้วแปดแล้ว
หนึ่งคัน
เอ้ย
เฮ้ย
เจอกันเจอกันหนึ่งใบหนึ่งหนึ่งใบ
เอ้ย
ตำหนักหนึ่งหนึ่งหลัง
เฮ้
ระฆังหนึ่งอันโครงระฆังระฆังหนึ่งลูก <laughs> ภูเขาหนึ่งลูก ลงศพหีบอ้าวมีศพมีศพเป็นหลังมีศพเป็นหลังเย่
อุ้ย หนึ่งโล
เย่ก็ ก็เอาไปก่อนหนึ่งคะแนนแล้วกันนะ
โอเคไปกูเริ่มต่อยมบาล ต้น เออวันนึกตัวจดหมายฉบับอ่างหนึ่ง
อ้าวอ่าง
<laughs> ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ใบ <laughs> อ่างเฮ้ยถูกด้วยวิทยุ
ไม่
ตัวโอ้ย
ตัวเลย เออ
เอ้ยแต่ว่าไปมันง่ายกว่ารอบที่แล้วเยอะผมรู้สึกแบบไม่ค่อยอับอายเท่าไหร่ที่อัดคลิปเนี่ย
กดเลยนะ
อาเชิญ อุ้ย
มันเป็นสถานที่หรือว่า
มึงนึกถึงอ่ะใจกลางกรุงเทพอ่ะ
มันก็ต้องหนึ่งแห่งหนึ่งที่หนึ่งแห่ง หนึ่งแห่งหนึ่งที่ แห่งแล้วกัน
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
หนึ่งปืน
ปืนคืออะไรวะ
ปืดคืออะไรวะ
เอาแล้วสิบวิอ่ะปืน
ด้าม ปืนจริงเหรอ
โอ้โห
ปืนแปลว่าอะไรวะ ปืนโอ้กูเสิร์ชปืนแม่งเป็นปืนอัดลม
อันนี้ก็ฮามาอ๋อปืนคือสิ่งที่เป็นแนวหรือเป็นแผ่นหนา
โอ้อ่ะเชิญคุณกล้วยต่อเลยครับผม สวนสัตว์
ๆอุ้ย สวนสัตว์หนึ่งแห่งสวนสัตว์หนึ่งที่หนึ่งแห่ง
เฮ้ย
ปลอดปลอด
เอ้ยมปลายเลย
หนึ่งด้ามปลอด ไอ้เชี่ยเรียนอินเตอร์มาแม่ง <laughs> ปลอดวัน อี เอ หนึ่งอันไป
เอ้ย
วงดนตรีหนึ่งวง
เอ้ย
โซ่หนึ่งเส้นไม่มีหนึ่งชุดหนึ่งโซ่หนึ่งสายหนึ่งสาย
อ้าว เอ้ยชิบหายแล้วมันจะรัก
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
รอบที่แล้วหนึ่งหนึ่งลง
โอ
พัด
้
พัดหนึ่งด้ามเล่มเล่ม
เฮ้ย
ปฏิทินหนึ่งฉบับ
เฮ้ย
คลินิกหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
หนึ่งแห่ง
โอ้โทษ
เน็กไทหนึ่งเส้น
เสีย เฮ้ยเฮ้ย
ทองหยิบ <laughs> หนึ่ง หนึ่งทองหยิบหนึ่งคำ
อะ
แต่ที่พี่เห็นอะไรแบบเมื่อกี้นายเนี่ยนายเนี่ย you know อับอายไหมพี่ครับ
ถามไอ้ดอนดิไม่ต้องมาถามกู
พอดีตอนมัธยมปลายแบบเรียนห้องสองไงเป็นแบบศิลป์ภาษาใช่ป่ะไม่ได้เรียนภาษาไทย
เอ้าก็เรียนภาษาไทยศิลป์ภาษาไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่ต้องเรียน
ใช่เหรอแล้วพี่เรียนอะไรญี่ปุ่น
ที่เรียนจีน
โอ้
อ๋อเทียนมีมี
ข้อ
คนไทยกูกลายเป็นคนจีนแล้วเนี่ย
พวกมึงดิแม่งไปต่อเลยโคโรนาลุยเฮ้ย อะไรอ่ะ
ที่ใช้คาดหญ้าป่ะพี่
ไม่รู้เดาอ่ะ
เออมัน มันคือที่เกี่ยวหญ้าป่ะไอ้คาดเนี่ย
เออ เออมันคือคาดที่คาดหญ้าพี่ที่มันเป็นซี่ๆอ่ะ
กดเด้อ
อ่ะ
ตำหนักเดี๋ยวนะ
พี่ดูเป่าคนจีนบ่อยมันน่าจะน่าจะยิน
อันนี้ก็ เออก็มีความจีนอยู่อันเนี้ย
หลังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็น
โอ้โหง่ายอ่ะ
แม่งต้องมีศพกับไม่มีศพนะ <laughs> คนตีน
เอ อ
ทะเลสาบแห่ง
โอ้ยสามแล้วเว้ย
มรสุมเฮ้ยทีนี้เขาแบบ
เอ้ย
ลูก
ไม้แค่หู
ไปละ
ชิบหายละ
เล่มก็ไม่ใช่หนึ่งแท่งกัน
พี่ใช้ไม้จิ้มฟันแคะหูป่ะ
แตก
อ่ะ
ให้คะแนนไม่ขอบคุณ
เขาเขาเรียกเป็นเล่มเหรอ
โอ้โหแม่งใช้เหมือนอาวุธแบบเหมือนมีดเลยพี่
ทำ
เออ
ทำว่าแท่งกับเล่มนี่มันต่างกันไงวะ
ใช้เล่มแล้วมันดูน่าเกรงขามนะไม้แคะหูนะ
อ่าเชิญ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 คุณกล้วยครับผมเชิญครับปั๊มน้ำมัน
ปั๊มนะเชียร์แล้ว
เดี๋ยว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 
ปั๊มน้ำตัว
เอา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 
สวนสัตว์
เดี๋ยว
สวนสัตว์แห่ง
อันนี้ แบบอินเซนต์ปะเนี่ย
ใจหนึ่งดวงใจหนึ่งดวง ดาบหนึ่งเล่มหรือด้ามวะ
หนึ่งคันเนาะ
เดี๋ยวนะไอ้เชือกไม้แคะหูใช้เป็นเล่ม ดาบมันต้องยิ่งใหญ่กว่านี้มันต้องเป็นด้าม แม่ ดาบกูมีค่าเท่าไม้แคะหู
โอเคไปต่อเลยกูเองไป วิมานเป็นวิมานเอา
วิหารพี่ วิหารวิหาร
หลอกเล่นวิมานวิหารวิหารหนึ่งแห่งอ้าว
พี่ไปใส่แว่นมาพี่ไปหยิบแว่นมาใส่เลยตอนนี้เลยพี่ต้องการแบบบูทแล้ว
กูใส่พลังแล้วกูใส่พลังเพิ่มพลัง
อ่าต่อ
อ่ะเชิญคุณคุณนอตเต้
เต็นท์หนึ่ง
โอ้โหง่ายอ่ะ
เต็นท์หนึ่งหลังเหรอหลังไม่ใช่หลังต้องเป็นไม้ดิเต็นท์ไป
แต่หนึ่งหลัง
อะไรที่เป็นทรงบ้านนี่จะใช้หลังหมดเลยป่ะพี่
ใช่อะไรที่เป็นทรงบ้านมันใช้หลังหมดเลยเว้ยอ่ะคุณกล้วยเชิญครับ
ภาพ
โอ้โห ง่ายอ่ะ
ภาพหนึ่งภาพไง
เออ
เออ
ยางรถเส้น้
โอ
ว่าวหนึ่งน้ำ
เอ้ยใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าวหนึ่งอันว่าวหนึ่งตัวกระถางหนึ่งใบ
อุ้ย
ล่มหนึ่งด้ามอันล่มหนึ่งคันคัน
เอ้ย
เช็คหนึ่งเล่มเช็คใช้เป็นเล่มใช่เป็นเล่ม
อะ มันต้องเป็นใบดิเช็คมันมันเป็นแบบ
เดี๋ยว ไม่พี่เช็คมันมาเป็นเล่มเว้ยพี่
เออเล็บเล็บ
ไม่คืออันนั้นเล่มเช็คหรือปล่าวแต่นี่คือเช็คแบบเป็นใบเดียวอ่าต่อเลยต่อเลยไม่ต้องเถียงกันละไปต่อเลยนะเออ
ครับผม
มุ้ง หลังสเออ
สวิง
สวิงหนึ่งปาก
สวิงหนึ่งกิ้งครับผม
ถูกด้วยหอสมุดหอสมุดหนึ่งหออ้าว
หนึ่งแห่งมันเป็นสถานที่ยังไง
โอ้ยลืม เออกูอย่างชอบเลยสวิง โอเคต่อเลยเจอครับคุณน็อต
ว่าง
อุ้ย
โอ้โอ้
โอ้ง่ายอ่ะจบผ่านไปแล้วอ่ะ
ชิบหายละแฟ้มหนึ่ง
เอ้ยง่าย
ต้องเล่มเหรอ
เออ
อ้าวเออว่ะเมื่อกี้ผมคิดว่าแฟ้มหนึ่งเล่ม
อ้าว
เหมือนกัน
เออ
เอาแฟ้มมาหนึ่งแฟ้มสิแฟ้มมาหนึ่งเล่มเอา
ก็เกมมันมาอย่างนี้ก็ผิดก็คือผิดนะอ่ะเชิญคุณกล้วยครับผม
รถหนึ่งคัน
โอ้โห
โถส้วมหนึ่งโถ
โอ้โห
หมอนหนึ่งใบ
โอ้โห
ฟองอากาศหนึ่งโอ้ยจะฟองอากาศมีสรรพนามเนี่ยวะหนึ่งฟอง
ก็ต่อ
เฮ้ย
หวีหนึ่ง
หวี
หมายแล้วไอ้สัส
คือเล่ม
กูเห็นคำว่าเล่มแล้วกูไม่สบายใจอ่ะเล่มไป วิหารวิหารนี่แห่งใช่ไหม
เออ อะ
เป็นนั่นแบบบ้านพักเหมือนแบบสถานที่พักเขาใช้ไปใช้เป็นหลังป่ะ
ช่างแม่งเหอะเอาเป็นว่ามึงชนะแล้วช่างแม่งเหอะแก้สกอร์เดี๋ยวกูจะไปต่อละไป
เออ
อ๋อ
ยอยอคือแล้วหมูยออะไรเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ผืนไปแล้วกัน อะไรอะยอคืออะไรอะ
ยอคือผลไม้พี่
ฮะอ๋อยอ
ที่มันจะเป็นไอ้ไอ้ลูกที่หน้าตาอัปลักษณ์อัปลักษณ์มีหนุ่มๆ
ยี่วแม่งมีจุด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 ด้วยอ่ะเออไปไปไปต่อต่อเลยต่อเลยเอาศูนย์ก็ศูนย์ อ่ะ
ศาลาศาลาน่าเป็น
เออ ไอ้นี่ก็
ตา
ที่พักมาหนึ่งเดือนเปล่าหนึ่งเดือนเลย
รู้ หนึ่งหลัง
แล้วศัพท์คำว่าเรือนนี่มันคืออะไรคำนามเรือนหนึ่งจำนวนเงิน
โอ้
เงินเหลื่อนหมื่นราคาเหลื่อนแสนอะไรวะ
ทำไมเสียงต้องเหนื่อยด้วยพี่
อ่ะเจอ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 มึง end game เลยเหรอวะ
อืม ก็ easy อะนะ
โอ้
อนุสาวรีย์หนึ่งแห่ง
โอ้
ไหไหหนึ่งองค์แป๊บนึงไหก็โอ่งเป็นคนละไหหนึ่ง
อ่า
ไห ไหหนึ่งลูกอะ
โอ้
สวนสัตว์หนึ่ง
มันมันเป็นพื้นที่ป่ะมันเป็นสถานที่มันเลยเป็นแห่ง
เป็นพื้นที่เป็นพื้นที่
มันเลยเป็นแห่ง
ขอบคุณครับทุกคน
อ่ะ ช่วยกันช่วยกันทะลุสิบ
วงดนตรีหนึ่งวง
เลยฟ้า
เลย
เลือก
ปืนปืนปืน
ปืน
กด
ปื้ม
อ่ะ
นั่นมันไปมันมันเลื่อยเฉยพี่เอฟ
โอ้โห ถามจริง
ใช่พี่ไม่น่าฟังพี่เอฟผมฟังคนศูนย์คะแนนผมคิดอะไรของผมเนี่ยถ้าก็ห้าแล้ว พี่ไปเล่นกัน first to three ไหมพี่
Deathmatch ใครถึงสองก่อนชนะ Best of three ไปมาเลยน็อตเต็นหนึ่งหลัง
เอ้ยเดี๋ยวจะรู้
จะลงเฮียอะไรวะ
เลยเลยเลยรู้เลยกูใช้บ่อย
เออ โอ้โหถามจริงอ่ะเจอคุณน็อต
เป็น
ไป
ของของ
คืออะไรวะของ
ของอ๋อของแบบของของโก้แบบแบบไอ้ระฆังที่แบบพาใช้ขวดอะพี่
เอา
เก้าแปดเจ็ด
ที่เป็นแผ่นวงกลมอะ
เรียกลูก
โอ้โหโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันกูคลิกไม่ได้
เอ้า
เอา
เอ้า
เอาเชื่อคลิกไม่ได้เสร็จถูกสองข้อเลย
กูคลิกลูกกูคลิกลูก
แล้วแล้วงี้คือไงอ่ะ
ก็ก็พี่น็อตได้สองคะแนนไงพี่
อ่ะ
พี่เอ็มได้
กูไม่ยอม
เขียนหนึ่งกันนะ
บังกะโลหนึ่ง
บังบัง
หนึ่งหลัง เรือนเรือน
นาฬิกาหนึ่งเรือนเรือนหนึ่งอะไรโอ้ยเหี้ยนี่มันเรา
หลัง
เดี๋ยวแล้วเรื่องดึกคือนะ
ของเมื่อกี้ดอนเอาเลยไหมวะ
หลัง
อัน
ลูก แคน
อะไรแคน
ไอไอแคนที่กูรู้จักนี่คือแบบที่เป่าอะ
เออ
แต่มัน
เฮ้ย
หนักหนึ่งแคนแล้วกันอ้าว
ทำไม
เฮ้ยเดธแมทแล้วอะต้องตัดสินแล้วน็อตกูจะไม่ใช่คนโง่ที่สุด
มา
เอ้ย
ไอยมมันลุย
ตัว
What the fuck
ตัวกูรู้แฟ้มหนึ่งแฟ้ม
เอ้ย
ภัตตาคารหนึ่งแห่ง วิมานหนึ่ง
อยู่บนดิน
หนึ่ง เฮ้ยมันไม่ใช่วิหารนะวิมานอยู่บนดินวิมาน
ให้เธอไหนพักพิง
วิมานวิมานเออวิมาน
พี่น็อตสามคะแนนเหรอพี่
เดี๋ยวจะโชว์ศักยภาพให้ดูทางมาลาย
ทางม้าลาย
แตะ
ทางเนี่ย
กูแตก
เรียบร้อย เอาเป็นว่าสรุปนะครับผมได้ที่สองกล้วยได้ที่หนึ่งน็อตก็ ลังท้ายนะครับเกมนี้
เกมเกมเกมโง่
<laughs> ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบนะครับก็ลองไปเล่นกันได้นะครับคนไทยหรือปล่าวนะสองอันนี้ผมไม่ได้ค่าโปรโมทนะแต่ก็สนุกดีนะครับผมโอเคนะครับก็ขอบคุณคุณน้องกล้วยด้วยอ่ะคุณน้องกล้วยบอกลาคุณผู้ชมก่อนจากกันสิ
บาย
ๆไม่มีอะไรจะพูด
<laughs> โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเป็นอะไรก็รอดูนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายบิวบิวสวัสดีครับปุ๊บ